บ่กินติเดี๋ยวนี้บักยมนี่ข้อยกินหมดเด้
ก็กินแล้วเด้
ติ แซ่บคัก
กินหลายก็อ้วน
กินบักยมอ้วนอยู่ติเนี่ย เอาเฒ่า
แม่นหยัง
ผัวเก่าข่อยโทรมา รับได้บ่
โอ้ย สิรับก็รับโลด ซั่นเลิกกันไปเป็นชาติละ
ให้รับได้อยู่แม่นบ่
เอ้ย รับโลด บ่อีสะออนก้อนเนื้อหยังดีเดี๋ยวนี้ จะเลิกกันไปแต่โดนแล้ว
อย่าปาก ข่อยเว้ากับเพิ่นกัน
คนตีนติดคอติ
เอา หมัดคอจักหน่อยไหม ฮัลโหล อ้าย แม่นหยังจ้า โอ้ย คือนอน หิ ใกล้ปีใหม่แล้ว เจ้าอยู่ใด เจ้าอยู่บ้านเฮาบ่เด้อเนี่ย เอ้ย ติ ปีใหม่เจ้ากลับบ่คะน่ะ ข่อยกลับเด้ ข่อยกลับบ้านอยู่ <laughs> อ๋อ เดี๋ยวเฮาไปเจอกันอยู่บ้านเด้อคะน่ะ
น้ำกินได้พอ
เฒ่า เป็นหยังให้ข่อยเว้าได้บ่เย็นเนี่ย
เอาว่าแม่สิเป็นหยัง มันเป็นหยังเด้ล่ะ
เอาให้ข่อยเว้าได้อยู่แม่นบ่
อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดตั๋วเนี่ยเด้อแม่
ฮะ สิมาหาอยู่บ้าน เว้ย อย่าแต่ว่าบ่ต้องมาหาดอก ข่อยมีลูกมีผัวแล้ว
มด ตีมด
อ๋อ อ๋อ ลาวตีมด เจ้าได้ยินเสียงอยู่ติ ข้อยก็นั่งอยู่ข้างกันกับลาวล่ะ ลาวให้เว้าอยู่ เจ้าอยากเว้าหยังเจ้าเว้ามาโลด ลาวอนุญาต ลาวก็ถามลาวแล้วเด้ล่ะ ข้อยถามลาวแล้ว
พ่อหึงติพ่อ
เอ้ย อย่ามาหึงมาหวงอีหยัง
โอ้ย
โอ้ย ของบ่คือ
เฒ่า
เดี๋ยวสิอ่อนติเดิน
ข่อยเว้าได้อีหลีบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ย สิคุยก็คุยไป ข่อยบ่ได้อ่อนซ้อนดอก
<laughs> โอ้ ฮะ ไปหาหนูมาไว้ท่า โอ้ เจ้าก็ยังจำได้อยู่เนาะว่าข่อยอยากอันใดก็ได้ <laughs> โอ้ บ่เป็นหยังดอกค่ะ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง บ่ต้องดอก เจ้าหาไปขายโลด เจ้าบ่ต้องหามาไว้ข่อยดอกเด้อ <laughs> ฮะ <laughs> เฒ่า
พ่อเป็นอีหยังนี่
บ่ได้เป็นหยัง เฮ้ย เป็นหยัง
ถามเบิ่งแหน่ เอิ้นลาวเป็นหยัง
บ่ได้เป็นหยังเด้ล่ะ
เอ็มหึงก็เว้ามาโลด
บ่ได้หึง หึงอีหยัง ของบ่คือต้น
เฒ่า ข่อยเว้าบ่ทันได้จบ ข่อยขอเว้าต่อได้บ่
แล้วแต่ แต่สิว่าบ่ได้เกี่ยวกับข่อยล่ะ
ฮะ
มึงสิวางมึงก็วางเด้อ มึงสิวางมึงก็วางเด้อ
พ่อ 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 ปอกให้กินแหน่
<laughs> ไปเที่ยวใดเกาะ โอ้ <laughs> โอ้ย
สิวางก็วางเด้อ
โอ้ โอ้ <laughs> อัน อ้าย เดี๋ยวโอกาสหน้าเฮาเว้ากันใหม่เด้อ อันเท่านี้ก่อนเด้อ <laughs> สถานการณ์บ่ค่อยดีข่อยว่า <laughs> ก็ยังคิดฮอดอยู่ล่ะค่ะ ถึงแม้ว่าสิบ่รักเต็มร้อย แต่ก็รักคือเก่าอยู่ <laughs> คิดฮอดหน่อยนึง
มึงวางมึงก็วางเด้อ มึงวางมึงก็วางเด้อ
แค่นี้ได้ แค่นี้ได้ โอ้ยน่ะ เอ้า จะบอกให้ข่อยวางติเฒ่า
บ่ได้ล่ะ
ฮะ
บ่ยืน ถ้วยสิวางก็วาง บ่ได้เกี่ยวกันเด้ล่ะ
อ๋อ
คุยไปแม้
อ๋อ ถ้าซั่นข่อยเว้าคากันอยู่ โทรใหม่ได้บ่
แล้วแต่ แล้วแต่ แต่ต่อจากนั้นบ่รู้เลยว่าอิหยังเกิดหยังขึ้น
เออ อ๋อ
เอาคุยแม้ คุยเลย
บ่เป็นหยังดอก กินบักยมต่อดีกว่า โอ๊ย